สวัสดีครับผม finnoi นะครับ วันนี้นะครับผมเราจะมาทำคลิปหนึ่งวัน with เอ่อ finnoi in AVE บางกอกนะครับผม เราก็จะมาดูกันว่าในหนึ่งวันนั้นมันมีอะไรบ้างนะครับผมเห็นคนก็แบบมีถามมาว่าว่าเออโสดงานเป็นไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันนะครับผมตอนนี้เวลาเก้าโมงแล้วนะครับผมผมก็จะไปโรงเรียนกันนะครับ ไป
ติงนางนางนางมิงเลยถ้าตับมิง
โอ้เปิดเพลง ลิขสิทธิ์กินแน่เลย เราตัดไว้ก่อนแอดไหนโชว์วันวันวันนี้ใหม่ดิ เจ็บคอไหมครับ โอเคฮะตอนนี้ก็จะมีถ่ายโคนของครูนะครับก็รอ
เขาเรียกว่าเป็นการ การทักทายของ AVE นะครับเขาเรียกว่าเป็นการทักทายสมาชิก AVE
เออแบบทักทายแบบตะโกน โอเคนี่นะครับ เรามาอยู่กับการถ่ายหนังสั้นนะฮะ จัดเตรียมสถานที่นะครับผม เนี่ยบรรยากาศในห้องนะฮะ วันนี้เราจะทำอะไรครับ
ก็วันนี้มีสามภารกิจครับ
เปิดเพลงครับ
ก็จะมีภารกิจถ่าย เอ็ม วี โขนตรงนี้ฉากเขียวนะครับ
ครับ อ่า
แล้วก็ถ่ายหนังสั้นของพี่มาร์คนะครับ
ตรงนี้
เสี่ยมาร์คของเรา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะ
อ่า ข้างนอก
โอ้ยคันจมูก
ขนของพวกนี้นะครับกลับคืนรสทครับรัตนโกสินทร์สมโภชบางขุนเทียนครับ
ครับผม สุดยอดแล้ว ไว้รอดูตอนถ่ายโคนนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวเมมเต็มก่อน โอเค เออ เดี๋ยวเมมเต็มก่อนนะฮะ ไป
สว่าง
ไอ
ใครปิดไฟอ่ะ
นี่นะครับ โอ้โห
ไม่มีเสียงไม่ได้เลย
มันไม่มีอ่ะ
คุณพาวครับ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับ
ไฟหล่นสปอตไลท์หล่น
เรียบร้อยฮะ แตกเลยฮะ
แตกหนึ่งครับพี่หนูยิ้มแฉ่งเลย ยิ้มแบบโอ้ย
<laughs> แย่แล้ว
ไปไกลเลย
นี่นะฮะ ไฟที่แตก นี่คือไฟที่แตกฮะ นี่ครับ ตอนนี้
ครับตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้กำลังนั่งรอโคนมาถ่ายนะ แล้วก็ข้างนอกมี เอ่อ มี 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 มีถ่ายหนังสั้นกันนะครับผม ซึ่งเราจะปิดเพลงก่อนนะ เดี๋ยวลิขสิทธิ์กินนะครับผม โอเค
กี่โมงแล้วตอนนี้
ตอนนี้เวลา เอ่อ สิบโมงสี่สิบนะครับผม นั่นเราก็นั่งรอไปนะ
นั่ง ใช่ครับ
โอเคนะฮะ เขาก็จะเปิดเพลงนะครับผม ส่วนเราก็เราจะเลิกถ่ายกันเพราะว่าเดี๋ยวลิขสิทธิ์ถามหาเรานะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ เอ่อ ตอนนี้ก็มันเรามานั่งรอ
ด้านด้านด้านล่างเขาทำอะไรกันอยู่ครับ
เขาเตรียมตัวถ่ายหนังสั้นกันนะครับผม นี่ก็มีกล้องนะครับ ดับเบิลกล้อง สุดยอดไปเลยครับผม
เขาไม่ได้ถ่ายหนังสั้นนะความจริงเขาถ่ายหนัง
นี่นะครับ บรรยากาศถ่ายด้านนอกนะฮะ
จะอ่านแล้วจ้าจะอ่าน
Three and action.
เอก แล้วหลังจากนี้มึงทำไงต่อ
กูว่า กูคงลองไปเล่นบาสดูมั้ง ลองมึงอ่ะ
มึงขึ้นเขากันอีกรอบ เฮ้ย มึงไม่เสียดายเวลามึงเหรอ ที่มึงเล่นมา มึงเล่นมาตั้งสี่ปี
เรามาอยู่กับกองถ่ายหนังสั้นนะครับผมนี่นะครับท่านผู้กำกับสุดหล่อของเรานะฮะ
แนะนำตัวเลยครับชื่ออะไรครับ
ชื่อมาครับ สั้น
ในเรื่องนี้เฮ้ยเขาเขาถามเขาบอกได้ว่าว่าแบบเรื่องประมาณไหน
อ่ะให้ผู้กำกับพูด
ๆบอกได้แต่ว่า ต้องลงหลังจากหนังฉายอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ่ะก็เราก็ยังไม่บอกแล้วกันนะครับว่าเป็นเรื่องอะไร
อ่า
ได้โอเค
แต่ว่าก็คือบรรยากาศก็จะประมาณวันนี้นะครับก็จะมีเบื้องหลังเยอะๆเลยนะครับด้านบน
แล้วก็มีเซตฉากไฟนี่ครับผม
ใช่
ตื่นเต้นครับคุยกับยูทูบเบอร์ชื่อดัง
อุ้ย
เฮ้ยโอเค
นี่นะเขาก็กำลังเซตฉากส่วนแขนผมนั้นก็ ผื่นขึ้นเพราะโดนตัวอะไรกัดไม่รู้ระหว่างกองถ่าย เยี่ยมไปเลย
君の虜になってしまえばきっと。
ก็นะครับไปดูตอนที่เขา ถ่ายนะฮะ ไป นี่นะครับผมเขาก็มาเริ่มถ่ายแล้วนะฮะตอนนี้ก็เที่ยงหนึ่งนะฮะ นะครับผมรอดูไว้ว่าเป็นไงฮะ ตอนเที่ยงกินอะไรครับ ตอนเที่ยงกินอะไรครับ
ข้าวผัดครับ
อ่าเอ้ยกะเพราหมู
เออกะเพราครับ
<laughs> นี่นี่นะครับคือข้าวผัดตอนตอนเที่ยงกินอะไรครับ
โอ้เขินกินข้าวผัดค่ะ
โอเคครับ ตอนเที่ยงกินอะไรครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
นี่นะครับจำหน้าคนนี้ไว้นะครับจะเป็นเพื่อนกูอีกสามปีหน้านะครับผม ถ้าเห็นในห้อง intensive ก็นี่นะครับเพื่อนกู โอเคครับทุกคนข้าวของผมนี่ก็เป็น กะเพรานะฮะ ช่วงนี้ก็พักเที่ยงนะครับแล้วเขาก็ถ่ายข้างหลัง เป็นถ่ายโคนนะฮะตอนนี้เวลา บ่ายสามห้านะครับผม ไป เออนั่นแหละ งั้นเดี๋ยว ไว้ค่อยว่ากันนะครับผม บ๊ายบาย ครับนี่นะครับเรามาถ่ายต่อหลังจากกินข้าวเที่ยงนะฮะตอนนี้ บ่ายสอง นี่นะครับบรรยากาศกองถ่ายหนังสั้นนะฮะ
อ่าตอนนี้เราจะกำลังไปไหนครับ
ไปรอสอทอครับ เพราะว่า
รสทคือที่ไหนครับ
เอ่อรัตนโกสินทร์สมโภชนะครับผม
เราเอาของไปคืนใช่ไหม
เอาของใช่ครับผมกะว่าเราจะหยิบแล้วก็ชิงนะครับผม <laughs> บิดบิดในนี้แล้ว
เรารอบที่แล้วที่เราไปขนของกันมากี่คนนะ
อ่าสามคนครับ เอ้ยสี่ครับอ่ามีพี่ทีมผมพี่ตูนแล้วก็พี่ตูครับ
อ่าวันนี้มีสมาชิกเพิ่มคนหนึ่ง
ก็คือเคนะครับ
พี่เค ช่วยเก็บของนะครับ
ใช่ฮะ
ก็เดี๋ยวให้ฟินถ่ายบรรยากาศ
ครับ
ระหว่างทางเราไว้แล้วกันนะครับโอเคฮะ
โอเคได้ครับผมครับ มาแล้วครับ ใกล้ถึงแล้วครับ โอ้ย
รสทสวัสดีค่ะ
เนี่ย
เข้าโรงเรียนสวัสดี มีร่องน้ำกันหลุดออก แปนแปนมองก่อมาครับ ตอนนี้เราถึงรสทแล้วนะครับรัตนโกสินทร์สมโภชบางขุนเทียนนะครับ
ครับ
นี่ นี่ก็จะมีชื่อมีคาเฟ่ด้วยครับ ญาติแท้นะครับ รสทสูงห้าชั้น
หกชั้นแน่ครับ
หกชั้นนะครับ
<laughs> โอเคฮะไว้ เรามาเจอตอนยกของเสร็จกันนะครับผม ได้ครับผม โอเคครับ นะครับ ก็ ขนของเสร็จหมดแล้วนะครับผม นี่นะครับผมวันเกิด สิบสอง เมษายนวันเกิดพี่ดุนะ เราก็จะมาฉลองกันที่โรงเรียนนะครับ ทางที่โรงเรียนก็เตรียมงานขออยู่นะครับ เนี่ยคนที่ยืนใส่กางเกงสีน้ำตาลนะครับ เออ ไว้ดูตอนบรรยากาศกลับนะครับผม
นิมนต์นิมนต์ นิมนต์ ไม่เป็นไรเกรงใจ นิมนต์
นี่นะครับผม สภาพเด็กโสด
เอาไปแล้ว
นั่นแหละ
อ้าวก็วันนี้ก็ถึงโรงเรียนกันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเซอร์ไพรส์วันเกิดนะครับนายดุสิตนะครับ
ใช่
ครับก็เดี๋ยว เดี๋ยวจะเซอร์ไพรส์เพิ่มเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเซอร์ไพรส์อะไรก็รอดูนะครับ
ครับผม
เซอร์ไพรส์มันฟังกิ้ว
นายเรียบร้อยค่ะแม่งโคตรกำกวมอ่ะ
เย้
จะชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว สามสิบสามยังแจ๋ว แจ๋วไม่ใช่ชนหน้า น้องเอ๋ยมามันเอามาตอนสามสิบสาม สามสิบสามดูสิยังหล่อมากเลย อ้าวขอกราบเรียนเชิญนะครับท่าน เจ้าของรถหมายเลขทะเบียนกไก่กไก่หนึ่ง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  มารับเค้กด้วยนะครับขอบคุณครับใครไม่กินเค้กเชิญครับก่อนที่มันจะละลายหายไปนะครับ
โอเคครับผมนี่แหละครับทั้งวันของ AVE ในหนึ่งวันนะครับผมอาจจะมีมากกว่านี้แต่ก็ไม่ได้ถ่ายไว้นะครับผมก็ต่างคนก็ต่างทยอยกลับแล้วครับผม อ่าคลิปก็มีแค่นี้ครับเออไปแล้วครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผม
สวัสดีครับ